วันนี้เสื้อกันหนาวตัวเดียวเอาไม่อยู่ครับวันนี้ครับ เสื้อกันหนาวตัวเดียวเอาไม่อยู่ต้องสองตัวสามตัวนะครับวันนี้ใส่ สามชั้นเลยวันนี้เสื้อสามตัวครับ เสื้อธรรมดาหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อกันหนาวอีกสองตัวนะ ตัวเดียวเอาไม่อยู่มันเย็นมากเลย เย็นมากเลยทีเดียว นะครับเนี่ย อากาศเย็นมากครับโอ้โหเย็นจริง เนี่ยถ้าไม่ได้กองไฟเนี่ยแย่แล้วเนี่ยถ้าไม่ได้กองไฟเนี่ย สุดๆไปเลยครับวันนี้ครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ สิบ สิบสามองศาเนาะน่าจะได้ น่าจะประมาณสิบสามองศาแล้วครับที่เชียงรายเนาะจังหวัดเชียงราย เย็นเยือกกันเลยทีเดียวนะครับ ดูท้องฟ้าครับโปร่งมากเลยท้องฟ้านะครับมองเห็น มองเห็นอีเกิ้งนะเนาะเห็นอีเกิ้งครับ อีเกิ้งอยู่บนฟ้านะครับมองเห็นอีเกิ้งเลย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งมากเลยทีเดียวนะครับ
มันเย็นแน่
วันนี้อย่างสียิ้มอยาก
ถูกอยู่ ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานนะ
ข้าวหลาม กินข้าวหลามเนี่ย ข้าวหลามครับ ข้าวหลามกะทิ อร่อยมากเลย อร่อยมาก